สวัสดีครับนักเรียน ในวันนี้คุณครูจะมาพูดเรื่องบับที่สองกฎหมายลักษณะหนี้นะครับ ก็จะต่อจากของเดิมคราวที่แล้วเราจบบับที่หนึ่งบับทั่วไปไปแล้วนะครับ ในวันนี้เราขึ้นเรื่องหนี้ เราต้องมาดูความหมายนะครับว่าหนี้คืออะไร โครงสร้างของกฎหมายหนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างดูตามได้เลยนะครับ โครงสร้างของกฎหมายหนี้จะแบ่งออกเป็นสามลักษณะคือหนึ่ง บ่อเกิดแห่งหนี้ ผลแห่งหนี้ และความระงับแห่งหนี้ นะครับ บ่อเกิดแห่งหนี้ก็จะประกอบไปด้วยนิติกรรมสัญญา นิติเหตุ นิติเหตุก็จะมีรายละเอียดคือการละเมิด การจัดการนอกสั่ง ลาภไม่ควรได้ ผลแห่งหนี้ครับ คือผลระหว่างลูกหนี้และเจ้าหนี้ ผลต่อบุคคลภายนอก และสุดท้ายความระงับแห่งหนี้ ก็คือการสิ้นสุดแห่งหนี้นั้น ก็คือการชำระหนี้ การปลดหนี้ หักกลบลบหนี้ แปลงหนี้ใหม่ หนี้เกลื่อนกลืนกันนะครับ วันนี้เราจะพูดในหัวข้อนี้แหละ ความหมายของคำว่าหนี้ มาดูความหมายก่อน ความหมายของหนี้ครับ นิติสัมพันธ์ระหว่างบุคคลสองฝ่าย ซึ่งฝ่ายหนึ่งเรียกว่าลูกหนี้ มีหน้าที่ต้องกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้แก่อีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าเจ้าหนี้ อ่า นะครับ ลูกหนี้ก็ต้องแบบนี้แหละ อืม ไม่มีเงินในกระเป๋า กากจนตอกต่อย เจ้าหนี้ก็หน้าตาจะโหดๆหน่อย เพราะเป็นคนที่มี เงินมากพอที่จะเอาไปให้คนอื่นยืม เราเรียกสิ่งนี้ว่าหนี้ครับ หนี้ อ่า องค์ประกอบสำคัญของหนี้ครับ จะต้องมีนิติสัมพันธ์ ต้องมีเจ้าหนี้และลูกหนี้ มีวัตถุแห่งหนี้ ห้องนี้มีใครเป็นเจ้าหนี้บ้างไหม มีใครเป็น เศรษฐีเงินกู้บ้างไหม เออ มีไหมเศรษฐีเงินกู้นะครับ ถ้าใครเป็นลูกหนี้ก็เศร้าหน่อยนะ ลูกหนี้ก็ น่าจะจนๆเหมือนครูปิงนะ <laughs> นะครับ นี่คือมีลูกหนี้ และวัตถุแห่งหนี้ดูนะครับว่ามันคืออะไร เรามาดูกันดีกว่า หนึ่ง มีนิติสัมพันธ์ นิติสัมพันธ์ก็คือความผูกพันหรือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล เจ้าหนี้ จะต้องมีความสัมพันธ์กับบุคคลนั้นๆนะครับ โอ้ เจ้าหนี้มีสิทธิ์เรียกร้องให้ชำระหนี้ตามมาตราหนึ่งเก้าสี่ เอาอีกแล้ว มาตรามาอีกแล้ว อ๋อ มาตราหนึ่งเก้าสี่ เขาก็กล่าวว่าด้วยอำนาจแห่งมูลหนี้ เจ้าหนี้ย่อมมีสิทธิจะเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ อันหนึ่งการชำระหนี้ได้ด้วยการงดเว้นอันใดอันหนึ่งก็ย่อมมีได้ เออ สิ่งที่ประโยคอยู่ในประโยคสำคัญที่สุดของมาตราหนึ่งเก้าสี่คือลูกหนี้มีหน้าที่ที่ต้องชำระหนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหนูเป็นลูกหนี้ใครแล้ว หนูจะไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่ได้นะครับ หนูมีหน้าที่สำคัญคือต้องชำระหนี้ สองครับ มีเจ้าหนี้และลูกหนี้อ๋อเนาะเหมือนเหมือนประธานนะเหมือนวิชาภาษาไทยอืมหนึ่งในรูปประโยคจะต้องมีประธานกริยามีกรรม ก็นี่กัน การจะเป็นหนี้ก็จะต้องมีเจ้าหนี้ แล้วก็ต้องมีลูกหนี้นะครับ ตัวอย่างครับหนึ่งกู้เงินนายสองมา หนึ่งพัน บาท นายสองเป็นเจ้าหนี้ มีสิทธิเรียกร้องให้นายหนึ่งชำระหนี้เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท เออ นายหนึ่งเป็นลูกหนี้ มีหน้าที่ต้องชำระหนี้จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทแก่นายสอง เห็นไหมครับ มีเจ้าหนี้และลูกหนี้ นี่ครูเอาภาพตัวอย่างมาให้ดู เออ เคยเห็นภาพนี้ไหม ตอนขอยืมนี่ อ้อนวอนเท่าไหร่ก็ได้ ตอนคืนนี่เราต้องไปขอร้องให้มันคืนเรา เออ นี่คือเป็นในหนึ่งในสองได้นะ ตอนยืมนี่บอกเดี๋ยวคืน เดี๋ยวคืน วันนี้คืนแน่นอน พอตอนเราไปทวง ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย ไม่ให้ โอ้ แต่อัพเฟซมีความสุขสนุกสนานนะ นี่คือเจ้าหนี้และลูกหนี้นั่นเอง ความสัมพันธ์ตรงนี้ สามครับ มีวัตถุแห่งหนี้ มีวัตถุแห่งหนี้ก็คือ ต้องมีหนี้การกระทำ หนี้งดเว้นเพื่อการกระทำ หนี้เพื่อส่งมอบทรัพย์สิน ก็คือเรามีเงื่อนไขอะ เรามีวัตถุแห่งหนี้ตามกฎหมายนั้นๆ เดี๋ยวเรามาดูว่าหนี้กระทำการ หนี้งดเว้นกระทำการ หรือหนี้ส่งมอบเป็นยังไงนะครับ อ่า หนี้กระทำการคือเรา เรา เราต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้คนคนนั้นนะครับ ตัวอย่างเช่น สมชายรับจ้างตัดผมให้แก่นายสมปอง สมชายจึงเป็นลูกหนี้ในการตัดผมให้แก่นายสมปอง วัตถุแห่งนี้ก็คือการตัดผม เออ สมชายก็ต้องตัดผมให้สมปอง นี่เป็นหนี้การกระทำ ขออภัยหนี้กระทำการนะครับ ต่อมาหนี้งดเว้นกระทำการ เออ มีคำว่างดเว้นขึ้นมา เราเรียนไปแล้วเนอะ งดเว้นก็อะไรนะ ไม่ ไม่ทำเนอะ เออ ไม่ทำ ตัวอย่างเช่น สมหญิงทำสัญญากับสมศักดิ์ว่าจะไม่เปิดร้าน เห็นไหม ไม่ทำ ว่าจะไม่เปิดร้านแข่งขันกับสมศักดิ์ เพราะนายสมศักดิ์เคยสอนทำอาหารให้ ดังนั้นสมหญิงจึงเป็นลูกหนี้ มีหน้าที่ต้องไม่มาเปิดร้านแข่งกับนายสมศักดิ์ เออ วัตถุแห่งนี้รอบนี้คือการงดเว้นกระทำการเปิดร้านอาหาร อ๋อ สมศักดิ์เขาสอนสมหญิง สมหญิงก็ เออ งดเว้นกระทำการก็คือไม่เปิดร้านแข่งกัน เออ อย่างนี้เป็นต้น นี่คือหนี้งดเว้นกระทำการ ต่อมา หนี้ส่งมอบทรัพย์สิน หนี้ส่งมอบทรัพย์สินครับ องอาจทำสัญญาขายเครื่องตัดหญ้าให้นายนักรบ องอาจเป็นลูกหนี้จะต้องมอบเครื่องตัดหญ้าให้แก่นายนักรบ อ่า วัตถุแห่งนี้คือการส่งมอบเครื่องตัดหญ้า เห็นไหม องอาจส่งมอบเครื่องตัดหญ้าให้นักรบ นี่ส่งมอบทรัพย์สิน อันนี้จะเป็นกันบ่อยนะ จะคุ้นหูกันดีอยู่นะครับ ต่อมาบ่อเกิดแห่งหนี้ครับ เราจะทำอะไรบ้าง เราจะเป็นหนี้ เออ นี่คือบ่อเกิดแห่งหนี้ ใครที่ชอบยืมเงินเพื่อน ชอบกู้ยืม ชอบอะไร อาจจะอยู่ในประเด็นนี้ เออ บ่อเกิดแห่งหนี้เป็นมูลเหตุที่เป็นหนี้มากที่สุดนะครับ นิติกรรมสัญญา นิติเหตุ บทบัญญัติแห่งกฎหมาย นิติกรรมสัญญาครับ อืม การตกลงผูกพันหรือผูกนิติสัมพันธ์ระหว่างบุคคลฝ่ายเดียวหรือสองฝ่ายเพื่อก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนและระงับสิทธินั้นๆนะครับ อันนี้คุ้นๆเนาะ เราเรียนไปแล้วนะครับ แต่ ตรงนี้แหละเราเรียกว่านิติกรรมสัญญาจะเป็นบ่อเกิดแห่งหนี้มากที่สุด อืม เห็นไหม เช่นอะไรบ้าง การซื้อขาย การแลกเปลี่ยน การเช่าทรัพย์ การเช่าซื้อ อันนี้จะเป็นมูลเหตุที่ทำให้เราเป็นหนี้มากที่สุดนะครับ อืม สอง นิติเหตุ นิติเหตุคือเหตุที่มิได้เกิดขึ้นจากการแสดงเจตนาเข้าผูกพัน เพื่อก่อหนี้ตามกฎหมาย เออ เราไม่ได้ตั้งใจ เราไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้น เออ เห็นไหม มิได้เกิดขึ้นจากการแสดงเจตนา ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นแต่มันเกิด อาจเป็นเหตุโดยธรรมชาติ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากประสงค์ให้มันเกิดขึ้นนะครับ เช่น การตายของบุคคลย่อมมีผลทางกฎหมาย ก่อให้เกิดสิทธิ์แก่ทายาท เช่น พ่อเราเป็นหนี้ เออ พ่อเราตายไป เราไม่ได้เป็นคนก่อหนี้ แต่เราต้องเป็นคนที่ชดใช้นะครับ เราก็ต้องเป็นนิติเหตุอันนั้น เป็นมูลเหตุที่ทำให้เราเป็นหนี้ผูกพันต่อไป นิติเหตุมีสามเหตุการณ์ด้วยกันคือ หนึ่ง ละเมิด สอง จัดการนอกสั่ง สาม ลาภมิควรได้ เรามาดูกันนะครับ ละเมิดคืออะไร ละเมิดคือการกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อเกิดความเสียหายจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ผู้กระทำจึงมีหนี้ที่จะต้องชำระแก่ผู้ที่รับความเสียหายนั้นๆ เช่น ขับรถยนต์ด้วยความรวดเร็ว ชนคนเดินถนนได้รับบาดเจ็บเสียหาย นี่ก็เป็นการละเมิด เราก็ต้องชดใช้นะครับ การจัดการนอกสั่งคือการเข้าทำกิจการแทนผู้อื่น โดยที่เขาไม่ได้ขานวานใช้ และให้เราต้องไปทำ โดยในการที่จะได้สมประโยชน์แก่ตัวการนั้น คือเขาไม่ได้บอกให้เราทำ เราก็สารเนไปทำ เราก็เจือกไปทำอย่างเงี้ย เออ เรียกว่าการจัดการนอกสั่ง เราต้องชดใช้เงินที่เราทำไป เออ ยังไงครับครู เช่นแบบว่า เออ หลังคาบ้านลุงข้างๆเขารั่วฝนตก เราก็สารแนไปเรียกช่างมาซ่อมให้ ลุงกลับมาบอก อ้าว ไอ้หนุ่ม ลุงไม่ได้บอกให้ทำนี่ แกทำทำไม แกจัดการนอกสั่ง แกก็ชดใช้จ่ายค่าช่างมาเองแล้วกัน เออ แบบนี้เป็นต้นนะครับ อืม ลาภไม่ควรได้ อันนี้คุ้นๆเนาะ บุคคลได้ทรัพย์สินของผู้อื่นมาโดยปราศจากมูลเหตุจะอ้างอันกฎหมายได้ เออ เก็บหวย เออ เก็บเงินได้ เนี่ย คุ้นๆข่าวดังออกบ่อย ผลคือต้องคืนทรัพย์สินนั้นๆนะครับ อืม นี่คือลาภไม่ควรได้ และสุดท้ายบทบัญญัติแห่งกฎหมาย ก็คืออาจจะมีกฎหมายบางตัวกำหนดไว้ว่านี่แหละเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเป็นหนี้ หนี้ที่เกิดจากบทบัญญัติกฎหมาย หรือมีบทบัญญัติกฎหมายกำหนดไว้ เช่นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดให้บุตรจำเป็นต้องอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดา บุตรจะทอดทิ้งบิดามารดาไม่ได้ ก็เป็นเหตุที่ถูกบัญญัติไว้ในกฎหมาย ก็เป็นสิ่งที่เราต้องกระทำตามเช่นเดียวกันนะครับ หนี้หัวข้อถัดมานะครับหนี้หรือสิทธิเรียกร้องมีลักษณะทั่วไปห้าประการ หนึ่ง เป็นบุคคลสิทธิ บุคคลขออภัยผูกพันกันโดยเฉพาะบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคู่สัญญามิได้เป็นความผูกพันโดยทั่วไปเออเช่นครูปิงยืมเงินตวงครูปิงก็เป็นหนี้แค่ตวงคนเดียวเท่านั้นนะครับเป็นสิทธิที่เกี่ยวกับทรัพย์สินจึงมีราคาและอาจโอนกันได้โดยตรงกันข้ามกับสิทธิบางอย่างเกี่ยวกับบุคคลและครอบครัวซึ่งไม่อาจโอนให้กันได้เออเป็นสิทธิทางแพ่งซึ่งก่อให้เกิดสิทธิเรียกร้องกันทางแพ่งเป็นสิทธิเอกชนมิใช่สิทธิมหาชนเออเอกชนก็เรียกร้องกันเองฟ้องร้องกันเองเป็นสิทธิทางแพ่งให้ชดใช้หนี้ให้ชดใช้ค่าเสียหายเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนกันเองเท่านั้นนะครับลูกหนี้มีตัวตนแน่นอนนะครับเนื่องจากสิทธิเรียกร้องเป็นบุคคลสิทธิ just in personam นะครับมิใช่สิทธิที่มีต่อคนทั่วไป just in limb อย่างทรัพย์สินผู้ที่มีหน้าที่หรือลูกหนี้จึงต้องมีตัวตนแน่นอนว่าเป็นคนไหนโดยเฉพาะเจาะจงเป็นคู่สัญญาหรือผู้ที่ทำละเมิดครูปิงขับรถชนเอิมใครดีขับรถชนแพรครูปิงก็เป็นผู้ละเมิดก็เราเพราะเฉพาะเจาะจงไว้เป็นครูปิงเป็นลูกหนี้จะต้องชดใช้แพรแน่นอนวัตถุแห่งหนี้แน่นอนสิทธิเรียกร้องมีวัตถุแห่งสิทธิการกระทำงดเว้นการกระทำหรือโอนทรัพย์จะต้องชดใช้หนี้อันนั้นแน่นอนระบุเลยว่าเรียกร้องมีวัตถุแห่งสิทธิในการกระทำนั้นๆนะครับวันนี้ก็จะเป็นบับที่สองเกี่ยวกับหนี้อาจจะพูดเร็วไปหน่อยนักเรียนสามารถดูย้อนทบทวนได้นะครับกฎหมายบับที่สองกฎหมายลักษณะหนี้ว่าโดยทั่วไปกว้างๆไปก่อนในวันนี้ก็จะจบที่ตรงนี้และอย่าลืมทำแบบฝึกท้ายบทเช่นเคยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ